สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวซาร่า โต๊ะหมัด รหัสนิสิต 651031072 สาขาการศึกษา วิชาเอกการประถมศึกษา มานำเสนอเค้าโครงวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาความสามารถในการคิดสร้างสรรค์โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้เทคนิคหมวก 6 ใบ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดในแผนการศึกษาแห่งชาติ ว่าการจัดการศึกษาในปัจจุบันต้องมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้ได้ทั้งความรู้และทักษะประกอบด้วยทักษะ 3R บวก 8C ซึ่งทักษะที่สำคัญใน 8C จะมีทักษะการคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงเห็นว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เป็นกลุ่มสาระที่ช่วยพัฒนาผู้เรียนให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการทางศิลปะ กิจกรรมทางศิลปะจะช่วยพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคมค่ะ ส่วนแขนงทัศนศิลป์จะเน้นให้มีความรู้ เข้าใจองค์ประกอบศิลป์ ทัศนธาตุ สร้างและนำเสนอผลงานทางทัศนศิลป์จากจินตนาการของผู้เรียนค่ะ ปัญหาที่พบในชั้นเรียน จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะสาระทัศนศิลป์ เรื่องรูปร่างรูปทรง ผู้วิจัยได้มอบให้ผู้เรียนทำกิจกรรมในห้องเรียน โดยให้ผู้เรียนเนี่ยแยกระหว่างรูปร่างกับรูปทรง และให้ทำใบงานออกแบบสิ่งที่เจอในธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจากจินตนาการ โดยใช้รูปร่างและรูปทรงเป็นองค์ประกอบหลัก จากการสังเกตการทำกิจกรรมและการประเมินชิ้นงานนะคะ พบว่าผลงานของผู้เรียนเนี่ยซ้ำกัน เพราะว่าดูต้นแบบจากของครู และลอกของเพื่อน และผลงานไม่แปลกใหม่ ไม่ค่อยน่าสนใจ และยังขาดความสามารถในการถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการ และความรู้สึกจากชิ้นงานที่สร้างขึ้นได้นั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัย จากการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผู้วิจัยเห็นถึงความสำคัญของปัญหา จึงต้องการพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพในการคิดสร้างสรรค์ โดยการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบ ที่ช่วยส่งเสริมความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียนค่ะ 2. เพื่อศึกษาความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน ที่ได้จากการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สำนักทดสอบทางการศึกษาได้ให้ความหมายของการคิดสร้างสรรค์ ว่าเป็นการสร้างชิ้นงาน หรือเสนอวิธีการเพื่อแก้ปัญหาอย่างง่ายและไม่ซับซ้อน โดยดัดแปลงจากสิ่งที่มีอยู่ หรือนำสิ่งอื่นมาทดแทนสิ่งที่ขาด บอกรายละเอียดของงานหรือความคิด และมีการตรวจสอบชิ้นงานเบื้องต้นได้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ให้ความหมายของการคิดสร้างสรรค์ ว่าเป็นการคิดที่พัฒนาต่อยอดความคิด เพื่อการแก้ปัญหา การสร้างความก้าวหน้าในความรู้ หรือการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยอาศัยจินตนาการเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่า นวัตกรรมที่เลือกใช้ คือวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่คิดค้นโดยดร.เอ็ดเวิร์ด เดอโบโน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการคิด และการสอนเทคนิคการคิดค่ะ วิธีคิดจะกำหนดจากสีของหมวกแต่ละใบ ซึ่งสีของหมวกจะช่วยให้เข้าใจง่าย และก็จดจำง่ายขึ้นค่ะ โดยหมวกที่ใช้พัฒนาความคิดใหม่ๆ และความคิดสร้างสรรค์ก็คือหมวกสีเขียวนั่นเองค่ะ วิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบ มี 5 ขั้นดังนี้ค่ะ 1. ขั้นนำ 2. ขั้นชี้แจงรายละเอียด 3. ขั้นสาธิต 4. ขั้นฝึกปฏิบัติ 5. ขั้นหารายละเอียดเพิ่มเติม และ 6 คือขั้นสรุปค่ะ วิธีดำเนินการวิจัย รูปแบบงานวิจัย เป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการ ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน ได้แก่ 1. ขั้นวางแผน 2. ขั้นปฏิบัติ 3. ขั้นสังเกต และ 4 ขั้นสะท้อนผลค่ะ การทำวิจัยเชิงปฏิบัติการจะทำซ้ำเป็นวงจรต่อเนื่อง จนกว่าจะได้รูปแบบของการปฏิบัติงานที่บรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายในการวิจัยปฏิบัติการในครั้งนี้ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดทุ่งหวังใน ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา จำนวน 1 ห้อง และมีนักเรียนจำนวน 20 คนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ได้แก่ 1. แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบ เรื่องรูปร่างรูปทรง 2. แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม 3. แบบประเมินความคิดสร้างสรรค์ เรื่องรูปร่างรูปทรง ที่พบในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และ 4. แบบสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ